สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่อง Renu Variety มาดามนอร์เวย์นะคะ อันนี้เป็นการเดินทางจากประเทศนอร์เวย์มาประเทศไทยนะคะ พัดกับแฟนเดินทางเมื่อเดือนกรกฎาเนาะเพิ่งจะได้มีเวลาตัดต่อวิดีโอค่ะ เรานั่งสายการบิน Norse Airways นะคะ จากบินตรงจากนอร์เวย์มาประเทศไทยค่ะเพื่อนๆสองคนตายายนะคะ นั่งมาด้วยชั้น First Class นะคะสองคนอยู่ที่ประมาณ 60 ใบเทาค่ะนะคะ มาคราวนี้สะดวกสบายค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่นั่งกว้าง มีผ้าห่ม มีหมอนด้วยนะคะเพื่อนๆ ปรับเบาะนั่งได้นะคะ ที่นั่งกว้างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เหยียดขาได้เต็มที่นะคะ แฟนพัดสูง 187 เซนติเมตรนะคะ ก็เลยเลือกที่นั่งกว้างนะคะ ชั้น First Class นะคะ เป็นครั้งแรกกับการบิน Norse Airways นะคะเพื่อนๆ บินตรงจากออสโลมากรุงเทพสุวรรณภูมิเลยนั่นเองค่ะ สามีเลือกนั่งริมหน้าต่างนะคะสองที่นั่งนะคะ สามีบอกว่าถ้าชั้นธรรมดาจะมีที่นั่ง 3 ที่นั่งนะคะ ชั้น First Class จะมีอยู่ 2 ที่นั่ง นั่งจูจีสองคนตายายนะคะ เครื่องกำลังออกจากออสโลแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ สามีจะสอนทุกอย่างเลยปรับเบาะตรงนั้นเลื่อนตรงนี้ใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เดินทางทุกครั้งกับสามีจะสบายใจนะคะ คุณสามีจะบอกจะสอนเรานะคะ เนื่องจากเราไม่เป็นเนาะ เป็นทั้งพี่ชายที่ดีนะคะ สามีที่ดีเพื่อนที่ดีตลอดนะคะ คุณสามีนะคะ หนุ่มนอร์เวย์นั่นเองค่ะ เครื่องถอยหลังออกพร้อมที่จะบินขึ้นฟ้าแล้วนะคะเพื่อนๆ สาวๆท่านใดที่กำลังเดินสายฝออยู่ก็สู้ๆนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษเข้าเว็บเดทหาแฟนฝอด้วยตัวเองค่ะนะคะ เรามีโอกาสได้เที่ยวต่างประเทศเราก็เที่ยวนะคะ ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะคะ บินสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ดูวิว บนหน้าต่างนะคะ ข้างหน้าต่างจะเห็นแล้วว่า เมฆสีขาว ปุยเมฆขาวนะคะ น้ำก็มีเสิร์ฟ ตอนนี้เรามาต่อเครื่องที่สมุยค่ะเพื่อนๆ plan ฮันนีมูนไปเที่ยวที่สมุยต่อนะคะสองตายายนะคะ หลังจากจดทะเบียนแต่งงานที่นอร์เวย์แล้วก็มาฮันนีมูนที่สมุยนะคะ นี่เป็นรีสอร์ทสมุยนะคะ คืนละ 7 ใบเทาค่ะนะคะ วิวสวยมากค่ะ เปิดประตูออกไปก็เจอสระว่ายน้ำสองตายายนะคะ มีความสุขกับการได้ฮันนีมูนสองตายายนะคะ ริมสระน้ำห้องนอนสะดวกสบายค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เพื่อนๆหาแฟนฝอเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศนะคะ เราเป็นสาวโสดเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ฝึกภาษาเพื่อต่อรองกับฝอคุยภาษาอังกฤษสนุกฝอก็จะรักเรานะคะ แล้วก็จะเจอเนื้อคู่อย่างที่เราสมหวังนั่นเองนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังแน่นอนค่ะ พัฒนาตัวเองทุกๆวันเนาะ เรามาเที่ยวสมุย 3 คืน 4 วันนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่เสียดายเรามาช่วงมรสุมค่ะ ลมทะเลแรงมากลมแรงนะคะ ลูกคลื่นสูงไม่สามารถลงว่ายน้ำได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปไหนมาไหนกับสามีตัวเองก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดท 8 ของเราค่ะ เป็นเดทที่ฮันนีมูนนะคะเพื่อนๆ ความรู้สึกเหมือนเดทแรกเดทหนึ่งที่ภูเก็ตเลยค่ะ สามีเอาอกเอาใจตามใจทุกอย่างนะคะ เราก็จะไปเที่ยวนะคะ เห็นตาเห็นยายไปมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกหน้าเมืองค่ะ ช่วงเดือนกรกฎาคมไปเที่ยวน้ำตกยังไม่มีน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่ไปอยู่นอร์เวย์นานนะคะ กลับมาเห็นทุเรียนวิ่งเข้าใส่ค่ะ ผลไม้ชื่นชอบของอีฉันเองนะคะ ก็คือทุเรียนหมอนทองนะคะ ขอให้ได้กินค่ะนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ100-200ซื้อแพ็คเล็กทานคนเดียวนะคะ และแล้วเราก็มาเดินเล่นชายหาดอีกแล้วค่ะ สองตายายมีเวลาเยอะค่ะ เราก็เดินเล่นชายหาดนะคะ มาถึงทะเลก็เดินเล่นนะคะ ริมทะเลค่ะ แล้วก็นัดเจอกับพี่ดานะคะ มีอยู่วันหนึ่งพี่ดาไปหาถึงสมุยเลยค่ะ จริงๆพี่ดาอยู่สมุยนะคะ พี่ดาแวะมาเยี่ยมนั่นเองค่ะ สาวอีสานเจอกับสาวใต้นะคะ นานทีปีหนนั่นเองค่ะ มีความสุขนะคะเพื่อนๆเที่ยวประเทศไทยนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่แพงเนาะ แล้วก็ไปเที่ยววัดพระใหญ่ต่อค่ะเพื่อนๆที่สมุยมีวัดพระใหญ่ด้วยนะคะ ตีฆ้องนะคะสิริมงคล ช่วยให้เรานะคะ ความเชื่อของคนไทยคือ ตีฆ้องร้องป่าวจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังใช่ไหมคะ วิวสวยเหมือนกันนะคะที่วัดพระใหญ่นะคะ ที่สมุยนั่นเองค่ะ เดินชมรอบๆวัดนะคะ มีจุดชมวิวให้ด้วยค่ะ ใส่เสื้อบุรีรัมย์แต่ไปเที่ยวสมุยนะคะ สองตายายคู่นี้นะคะ คู่ของพัดกับสามีมักจะใส่เสื้อคู่ตลอดค่ะเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะคะ เราสองคนนะคะ จะชอบใส่เสื้อคู่นะคะ เราชอบแบบไหนสามีชอบแบบนั้นค่ะเพื่อนๆนะคะ เขารักเราเขาก็จะยินดีทำอย่างที่เราต้องการนะคะ ไหว้พระขอพรนะคะ ขอให้สมหวังกับทุกสิ่งนี่คือสิ่งที่พัดอยากจะบอกกับทุกคนว่าคิดดีทำดีนะคะ สมหวังแน่นอนค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะ กลุ่มเก่งภาษาอังกฤษของพัดก็ ถือว่าเก่งมากๆเลยฝึกภาษาอังกฤษทุกวันเพื่อตัวเองเนาะ บุญหนุนนำค่ะไหว้พระขอพรให้เราสมหวังนะคะ ไปที่ไหนก็ไหว้พระขอพรนะคะ คิดดีทำดีนะคะ สมหวังแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะสมหวังช้าหรือสมหวังเร็วก็ขึ้นอยู่ที่เรานะคะว่า สะสมบุญมามากน้อยแค่ไหนนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าเราทำดีแล้วได้ดีมีอยู่จริงนะคะ พัดกว่าจะมาถึงจุดนี้พัดก็ใช้เวลา 8 ปีเลยนะคะเพื่อนๆเนาะนับจากอดีตสามีเสียไปก็มาเจอสามี ชาวนอร์เวย์นะคะ วิวสวยๆของสมุยค่ะเพื่อนๆลมแรงมากค่ะ ตีฆ้องตีระฆังนะคะมากเลยฝากกดติดตาม Renu วาไรตี้ไว้เลยนะคะเพื่อนๆเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ